สวัสดีครับผมช่างอุทัยปืนยิงปลาครับผม วันนี้มาส่งงานปืนสไนเปอร์สองรูอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นรุ่นระบบเดี่ยวครับไกลกล่องนะครับมี safe ครับ รุ่นนี้ สองพันเก้าร้อย พร้อมส่งครับผมพร้อมยิง ส่งนางสาวนะครับอ่าส่งพี่รสลินนะครับ จังหวัดชัยภูมินอนรอครับพี่ส่งแล้วครับผมอ่า ครับ เนียนไม่เนียนถามจากลูกค้าดูครับของถึงแล้วนะครับ ครับ สินค้าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับผม ครับ ของไม่ดีช่างอุทัยไม่ส่งให้ครับ รางตรงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องกลัวครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับนี่ครับ เอาตาแตก อุปกรณ์แถมครับปีกนะครับปีก หนึ่งอันครับเก็บลบเหลี่ยมลบคมให้เรียบร้อยครับผม เนียนๆนะครับไม่มีความคมแน่นอนครับไม่กัดเชือกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีลูกดอกนะครับสองลูกกับสาย พี อี หนึ่งกระสวยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ลบเหลี่ยมลบคมไม่เรียบร้อยนะครับไม่กัดเชือกไม่กัดบาไกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าเราแจ้งลูกค้านะครับ สายข้างหลังนี่นะครับที่เราพันบาเทปไปนะครับไม่ต้องแกะออกนะครับเพราะว่ามันเป็นการสายหลุดหลังนะครับอ่าสาย พี อี นะครับไม่ไม่สะบัดกลับร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับปลอดภัยแน่นอนเลย support ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ มียางแถมให้สองชุดนะครับ แล้วก็ขี้เลื่อยกับกาวนะครับเอาไว้ประสานที่ปีกนะครับประสานที่เดียวตรงอื่นไม่ต้องนะครับ ถ้าไม่ประสานในเวลายิงจะไม่ไม่แม่นนะครับ อ่าอันนี้เป็นแว่นโพลารอยด์แท้หนึ่งอันครับอยู่ในที่มืดปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เกรด A ครับแถมให้ฟรีๆครับในราคานี้ ครับชุดนี้ สองพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับอุปกรณ์แถมตามที่บอกครับ มีหลายรุ่นหลายหลายทรงนะครับสนใจทักแชททักไลน์มาครับผม ขอบคุณพี่รสลินนะครับจังหวัดชัยภูมินอนรอครับพี่ส่งมาแล้วครับผมขอบคุณครับ
ทีละก้อนเลย